แสงแดดยามเช้าส่องแสงเรืองรอง กระทบกับยอดหญ้าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าได้เวลาออกหากินแล้ว ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ คือทุ่งหญ้าสวรรณายังคงความอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยแหล่งอาหาร นกอินทรีหัวขาว หรือนกอินทรีหัวล้าน อาศัยอยู่ในแถบทุ่งหญ้าสวรรณาของเรากำลังมองหาแหล่งอาหาร แจ็คสิ้นหวัง และถุงทองสุนัขล่าเนื้อของเขา ก็ยังคงออกหาแหล่งอาหารเหมือนกับทุกๆวัน อีกด้านหนึ่งของฝั่งทุ่งหญ้าสวรรณา กุ้งซังเทคเตอร์ก็ยังคงติดตามมาเป็นผู้ช่วยมือขวาของเขา แหล่งอาหารที่ยังอุดมสมบูรณ์ยังมีปลาน้อยใหญ่ให้ได้ออกล่าในทุกๆวัน ปลาข่อนที่เรากำลังจับนี้ เป็นปลาข่อนล็อตสุดท้าย หลังจากนี้น้ำก็จะแห้ง แล้วปลาข่อนของเราก็จะตุย ปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่ เราได้จับขึ้นมาจากหนองน้ำที่ใกล้จะแห้งแล้งนี้ เพื่อให้พวกเขาได้มีชีวิตอยู่ โดยเราจะนำไปปล่อยลงสระที่บ้านของเรา เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตวันข้างหน้า จะเป็นวัตถุดิบชั้นยอด เพื่อเลี้ยงปากท้องและครอบครัวในคราวต่อไป ชาวบ้านแถบนี้อาศัยความชำนาญการในการหาปลาข่อนมาเกือบทุกรุ่นตั้งแต่โบราณกาล แหล่งน้ำอเมซอนแห่งนี้กุ้งซังเทคเตอร์มีความชำนาญการในการหาปลาบริเวณนี้ เขาได้ออกล่าหาปลาวันหนึ่งได้หลายพันตันกันเลยทีเดียว เขาชอบการหาปลามาก เพราะมันเป็นอาชีพหลักของเขา ถึงแม้ว่าบางวันจะไม่ได้ปลาเลยก็ตาม เช่นเดียวกับวันนี้ เขาได้หว่านแหมาเป็นเวลายาวนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ปรากฏปลาชนิดใดเลย ดูทรงแล้วคาดว่า วันนี้น่าจะได้แต่ปลาข่อน
เปลี่ยนมาบ่อนทั้งพี่แล้ว